สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น วี ซี ดี และ ดี วี ดี เนี่ยทั้งหมดทุกเรื่องนะครับ ไม่รวมคาราโอเกะคอนเสิร์ตและทอล์กโชว์ บุญชูไอเลิฟสระอู นำแสดงโดยนะครับ กำกับการแสดงโดยบัณฑิตฤทธิกลครับ นำแสดงโดยสันติสุขพรหมศิริ จินตราสุขพัฒน์ เกียรติกิจเจริญ วัชรปานเอี่ยม อรุณภาวิไว เกรียงไกรอมตยกุล เกิดมาลุย กำกับการแสดงโดยพนาฤทธิไกร นำแสดงโดยชูพงษ์ช่างปรุง สันติสุขพรหมศิริ นพพลกมลชุน รวมพันนักสู้พิทักษ์จักรวาล นำแสดงโดยคริสพีท ซอนชานีน่า เอฟ ฮาเรตา วินดีเซล แม็กเบอร์นี่คอปเตอร์ ยิงแม่งเลย นำแสดงโดย ไคลฟ์ โอเว่น โมนิก้า เมลซี่ พอล จิอานี่ เวนอม นำแสดงโดย ทอม ฮาร์ดี้ อุบัติการณ์โลกลืม นำแสดงโดย ทอม ครูซ มอร์แกน ฟรีแมน อันนี้เป็นแผ่นคอนเสิร์ตยังไม่เกี่ยวนะครับ นี่เป็นหนังรวม The Viva Book เจ็ด ซี The Avengers นำแสดงโดย โรเบิร์ต ดาวนีย์ เจอาร์ คริส อีวิส มาร์ค วิส คริส เฮฟเซซาชิชัน เจอร์นี่ ริเวอร์ ทอม ฮาร์ริสัน และ เวล แจ็กสัน ดอร่า และเมืองทองคำที่สาบสูญ มาดูของ วี ซี ดี นะครับ แม่นาค ทรี ดี นำแสดงโดย เอก รังสิโรจน์ พันเพ็ง ตั๊กบงกช คมมาลัย สาระแนเฮ่าเป้ง นำแสดงโดย วิลลี่แมคอินทอช นาคร ศรีราชัย เกียรตินุมนาถ เพชรทายวงศ์คำเหลา และสุดท้ายนะครับ พี่มากพระโขนง นำแสดงโดย มาริโอ เมาเลอร์ นาวิกาโฮเน่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ สวัสดีครับ